สวัสดีครับท่านผู้ฟัง คลิปนี้ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย อยากจะหยิบยกเรื่องราวของเกจิดังทางภาคกลางมาเล่าให้ฟังกันบ้างครับ ถ้าเราพูดถึงจังหวัดชัยนาทเราก็ต้องนึกถึงหลวงพ่อกวย ชุตินทโล ที่วัดโฆสิตาราม ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ก็เลยขอถือโอกาสมาเล่าประวัติและความเป็นมาของท่าน ให้ทุกคนได้ฟังกันครับ หลวงพ่อกวย ชุตินทโร เดิมชื่อเด็กชายกวย ปั้นสน เกิดวันที่สองพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ปีมะเส็ง ณ หมู่บ้าน บางแค หมู่เก้า ตำบลบางขุด อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท เป็นบุตรของคุณพ่อตุ้ย ปั้นสน บ้านเดิมอยู่วิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง มารดาชื่อคุณแม่ต่วนเดชมา เป็นคนบ้านแค ท่านทั้งสองมีบุตรและธิดาด้วยกันห้าคน ปัจจุบันพี่น้องของท่าน และท่านได้มรณภาพหมดแล้ว เด็กชายกวย ปั้นสน เป็นบุตรคนสุดท้องของบิดามารดา ถือว่าเป็นบุตรคนเล็ก ก็เป็นที่รักใคร่ของบิดามารดา เมื่อโตขึ้นบิดามารดาจึงนำมาฝากไว้กับหลวงปู่ขวด ณ วัดบางแค เพื่อเรียนหนังสือ ในสมัยนั้นบ้านเมืองยังเป็นป่าดงดิบ จะหาโรงเรียนเรียนก็ยาก เพราะห่างไกลความเจริญ หลวงปู่ขวด ได้ไต่ถามถึงวันเดือนปีเกิดของเด็กชายกลวย ตลอดจนลักษณะผิวพรรณ การเดิน การพูด การจา เด็กชายกลวยมีวันเดือนปีเกิดของมหาบุรุษ แสดงว่าวันข้างหน้าจะได้ดี เป็นเจ้าคนนายคน ลักษณะสีผิว สีผิวขาว เหลือง แบบคนมีปัญญา สีต่างจากบิดามารดา ริมฝีปากเล็ก แสดงว่าเป็นคนพูดน้อย ประกายตากล้าแข็ง เด็ดเดี่ยว แสดงว่าเป็นคนเด็ดเดี่ยว เด็ดขาด แต่เจ้าอารมณ์ การเดินก็คล่องแคล่วปราดเปรียว หลวงปู่ขวด ได้พอใจและรับไว้เป็นศิษย์ ได้สอนหนังสือ กออากา สระ ตัวสะกด การัน แล้วเรียนบวกลบคูณหารจนคล่อง เด็กชายกลวยยังได้อ่านหนังสือธรรมะ บทสวดต่างๆของพระ เด็กชายกลวยก็ท่องได้ทั้งๆที่อายุเพียง หกถึงเจ็ด ขวบเท่านั้น หลวงปู่ขวด จึงได้ให้เด็กชายกลวยเรียนหนังสือขอม เรียนสูตร สน นาม อีกมากมาย เด็กชายกลวยก็เรียนได้จำได้ หลวงปู่ขวด ได้ทุ่มสติปัญญาในการสอนเด็กชายกลวยจนเต็มกำลัง เพราะรู้ว่าในชะตาของเด็กชายกลวยว่าวันข้างหน้าอาจจะได้บวชในพระศาสนา จะได้เป็นใหญ่เป็นโตทั้งๆที่หลวงปู่ขวดชราภาพมากแล้ว ต่อมาหลวงปู่ขวดก็มรณภาพ บิดามารดาจึงได้นำเด็กชายกลวยมาเรียนหนังสือขอมต่อกับอาจารย์ดำวัดหัวเด่น ซึ่งใกล้ๆกับวัดบ้านแค เมื่อเรียนหนังสือขอมจนแตกฉานแล้ว บิดามารดาได้นำพาเด็กชายกลวยมาเรียนที่โรงเรียนวัดแพร้ว ตำบลดอนกำ โดยเดินทางไปเรียนเพราะไม่ไกลนัก ได้สอบไล่ชั้นป หนึ่ง และป สอง เด็กชายกลวยแทบจะไม่ได้ความรู้อะไรเพิ่มเติมเลย เพราะเด็กชายกลวยได้เรียนมากับหลวงปู่ขวดและอาจารย์ดำมาแล้ว แถมยังมีความรู้มากกว่ารุ่นเดียวกันมากนัก ภาษาขอมก็เขียนได้ อ่านได้แตกฉาน เด็กชายกลวยจึงเบื่อที่จะเรียนในโรงเรียน จึงได้ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพทำไร่ไถนา ระหว่างที่นายกวยทำไร่ไถนานี้ นายกวยคิดถึงแต่หลวงปู่ขวด คิดถึงแต่วัด การทำไร่ทำนาหาไปใช่ไม่มีแก่นสาร หาประโยชน์อะไรไม่ได้ ช่วงนี้ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ บอกว่านายกวยไม่ได้มีพฤติกรรมเป็นคนเกเร เหมือนกับคนเมืองสังขบุรีสมัยนั้น จากคำบอกเล่าของหลวงพ่อกวยเอง เมื่อถามถึงชีวิตในวัยหนุ่ม ท่านเล่าว่าท่านเป็นคนซน คือซุกซน ชอบยิงกระสุน คือบ้านไหนตอนกลางคืนไม่ยอมปิดประตูหน้าต่างให้ดี ท่านจะแกล้งเอาคันกระสุนยิง เพื่อเตือนให้เจ้าของบ้านปิดประตูหน้าต่างให้ดี ในวัยหนุ่มนั้น ท่านได้พูดกับบิดามารดาว่า ถ้าตัวเองได้บวชเมื่อไหร่จะบวชไม่สึก ซึ่งท่านเคยเล่าให้คุณย่าฉวย เทียนจันทร์ คนหัวเด่น ผู้เป็นพี่ของคุณยายฉาย ซึ่งเป็นผู้ดูแลท่านก่อนมรณภาพ อายุย่าฉวยมากกว่าหลวงพ่อ สามถึงสี่ ปี ท่านได้เล่าถึงมูลเหตุของการบวชไม่สึกว่า ตอนสมัยท่านหนุ่มๆ ท่านมีคนรักอยู่เหมือนกัน ท่านเคยขึ้นหาคนรักของท่านในตอนกลางคืน โดยปีนหน้าต่างเข้าไปหา ท่านไม่ได้พูดไว้ว่าขึ้นหาบ่อยหรือไม่ และไม่ได้บอกว่าคนรักของท่านชื่ออะไร คืนวันหนึ่งเดือนหงายพระจันทร์เต็มดวง ท่านนัดกับคนรักของท่านว่าจะไปหา แต่เมื่อท่านไปแล้วปรากฏไม่กล้าเข้าไปหา เพราะแสงจันทร์สว่างมาก โกว่าที่พอตาจะเห็น ท่านได้คอยจนกระทั่งเดือนตก คือดึกมากแล้ว ท่านได้ปีนขึ้นไปหาคนรักของท่าน ปรากฏว่าคนรักของท่านคอยท่านจนหลับไป ท่านได้เข้าไปดู คนรักของท่านนอนหลับอยู่ ผมผ้ายุ่งเหยิงนอนอ้าปากน้ำลายไหล ผ้าผ่อนเปิดคล้ายคนตาย คล้ายซากศพ หาความงามไม่ได้เลย ท่านได้ถอยหลังออกมาแล้วปีนหน้าต่างกลับ และท่านไม่ได้ไปหาคนรักของท่านอีกเลย และไม่มีคนรักอีกเลย ความตอนนี้คล้ายคลึงกับเรื่องของพระยสะในพุทธกาล แสดงว่าหลวงพ่อไม่ยินดีในกามคุณตั้งแต่ก่อนบวช เมื่อท่านอายุครบบวช บิดามารดาท่านจึงได้จัดการอุปสมบทให้ แต่นายกวยได้พูดกับบิดามารดาว่า ถ้าจะบวชให้ตนก็ขอให้บวชกันที่วัด ไม่ให้จัดพิธีใหญ่โต ไม่ต้องมีการแห่แหน ให้เปลืองเงินเปลืองทอง โดยท่านให้เหตุผลของครูบาอาจารย์ คือหลวงปู่ขวด และอาจารย์ดำว่า พระเทศน์ก็ต้องรู้จักเวลา ผู้ศรัทธาก็ต้องรู้จักกำลัง บิดามารดาจึงได้พานายกรวยไปหาอุปัชฌาย์ คือพระชัยนาคมุนี จัดการโกนหัวบวชให้ มีหลวงพ่อปา เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เหลง เป็นอนุสาวนาจารย์ บวชเมื่อวันที่ ห้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที อายุ ยี่สิบ ปี ณ วัดโพ ตำบลโพงาม อำเภอสังขละบุรี จังหวัดชัยนาท มีฉายาว่า ชุตินทโล โลกนี้มีแต่ความวุ่นวายของโลก หนักไปด้วยกิเลส ตัณหาคือ โลภโกรธหลงทั้งสิ้น ถ้าท่านผู้ใดตัดกิเลสตัณหาได้ก็จะถึงซึ่งฝั่งพระนิพพาน เมื่อบรรพชาอุปสมบทแล้ว ก็กลับมาจำพรรษาอยู่วัดบ้านแค ตอนนั้นหลวงปู่มาเป็นเจ้าวาดอยู่ พระกวยจึงหัดเทศน์พระเวสสันดรชาดก กันกุมาร ทานกัน ในแถบนั้นสมัยนั้นไม่มีใครสู้ท่านได้เลย ท่านเทศน์แหล่หญิงม่ายกล่าวถึงพระนางมัทรี และเทศน์แหล่ชายม่ายกล่าวถึงพระเวสสันดร ต้องไปอยู่ป่าหิมพานต์ ถ้าไม่มีนางมัทรีตามเสด็จไปด้วย ก็จะเป็นชายม่าย ส่วนพระนางมัทรีก็จะเป็นหญิงม่าย ท่านเทศน์แหล่ถึงการเป็นหญิงม่ายชายม่าย มีแต่คนนินทาว่าร้าย คงจะไม่ดีสามีถึงได้ทิ้ง ครั้งแต่งตัว คนก็ว่าคงอยากจะมีผัวจนตัวสั่น ครั้งไม่แต่งตัว คนเขาก็ว่ารูปร่างขี้ริ้วขี้เหร่ สามีถึงได้ทิ้ง ส่วนชายม่ายนั้นก็น่าสงสาร มีแต่คนเขาว่า คงจะไม่ดีเมียถึงได้ทิ้ง คงจะเป็นคนเกเร เป็นนักเลงสุรา หรือนักเลงการพนัน จะอยู่จะกินก็อดอดอยากอยาก ลูกเต้า หรือก็ขมุกขมอม บ้านก็ผุพัง เพราะขาดกำลังใจ ท่านแหล่ขนาดหญิงม่าย ชายม่าย ไม่อาจนั่งฟังบนศาลา ต้องหลบไปแอบฟังที่ใต้ต้นไม้ บางคนนั่งน้ำตาไหลบ้าง บางคนร้องไห้โฮ ชื่อเสียงของท่านในการเทศน์ทานกัณฑ์นั้นโด่งดังมาก แต่กัณฑ์อื่นๆหลวงพ่อก็เทศน์ไม่ดีนัก เพราะการเทศน์เวสสันดรชาดกนั้น พระนักเทศน์ต้องตลกคะนอง แต่หลวงพ่อไม่ชอบตลกคะนอง ปัจจุบันใบในการเทศน์ของท่านยังอยู่ที่วัด หลวงพ่อเขียนไว้ว่า พระกวยสร้างถวาย แล้วตอกตารูปสิงห์ชูคอเอาไว้ อยู่ต่อมาหลวงพ่อได้หยุดเทศน์ โดยหลบหรือแอบไปเรียนวิชาแพทย์โบราณกับหมอเขียน หมอเขียนคนนี้สามารถรักษาโรคระบาดหรือโรคห่าได้ ตอนนั้นคนเป็นโรคระบาดที่บ้านโคกช้าง ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมาก หมออื่นก็ตาย เหลือหมอเขียนคนเดียวสามารถรักษาโรคห่า โรคไข้ทรพิษได้ ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง พระกวยได้มาเรียนปริยัติธรรม เพื่อให้เจริญในศาสนา ได้มาอยู่วัดวังขอน ตำบลโพชนไก่ สองพรรษา ในพรรษาต่อมาได้เรียนตำโท แต่พอสอบไล่เป็นไข้ไม่สบายเลยไม่ได้มาสอบ จึงมาคิดได้ว่าปริยัติธรรมก็เรียนมาพอสมควร จึงอยากเรียนวิปัสสนากรรมฐาน และอาคมตลอดจนวิธีทำเครื่องรางของขลัง จึงได้เดินทางไปเรียนวิชากับหลวงพ่อศรีวิริยะโสภิต แห่งวัดพระปาง จังหวัดสิงห์บุรี หลวงพ่อศรีองค์นี้เชี่ยวชาญในวิปัสสนากรรมฐานมาก เก่งที่สุดในจังหวัดสิงห์บุรีในขณะนั้น หลวงพ่อได้เรียนวิชาทำแหวนนิ้ว ซึ่งแหวนนิ้วของหลวงพ่อศรี วัดพระปาง ใต้ท้องวงจะตอกตัวขอมอ่านว่า อิติ ของหลวงพ่อก็เช่นกัน และได้เรียนวิชาอีกหลายอย่าง ได้จำพรรษาอยู่ที่วัดหนองตาแก้ว ตำบลโคกช้าง อำเภอเดิม นางบางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ที่วัดตาแก้วนี้หลวงพ่อได้ปลูกต้นสมอไว้หนึ่งต้น ปัจจุบันยังอยู่ หลวงตาสมานเคยไปอยู่วัดหนองตาแก้ว ได้นำไก่แจ้เอาไปนอนบนต้นสมอ ปรากฏว่าไก่ไม่ยอมนอน ไม่ทราบว่าหลวงพ่อได้ลงวิชาอะไรไว้ ทั้งๆที่หลวงพ่อเพิ่งอายุ ยี่สิบแปด ปี พรรษาได้แปดพรรษา แสดงว่าหลวงพ่อเป็นผู้มีอาคมตั้งแต่ยังเป็นพระหนุ่ม ได้จำพรรษาที่วัดหนองตาแก้วหนึ่งพรรษา ในวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ได้มาจำพรรษาที่วัดหนองแขม ตำบลดงดอน อำเภอสรรบุรี จังหวัดชัยนาท อีกหนึ่งพรรษา ได้เรียนแพทย์แผนโบราณต่อกับโยมป่วน บ้านหนองแขม และเรียนแพทย์แผนโบราณต่อกับหมอใหญ่ บ้านบางน้ำพระ ในขณะที่พักจำพรรษาที่วัดหนองแขม ได้มีเพื่อนภิกษุชื่อแจ่ม ได้เดินทางท่องเที่ยวไปพบตำราและสมุดข่อยอยู่ในโพรงไม้ แต่เอาออกมาไม่ได้ เพราะตำรานั้นมีอาถรรพ์แรงมาก คล้ายมีเทพและเทวดารักษา จึงได้มาชักชวนพระกลวยให้ไปดู ปรากฏว่ามีตำราอยู่โพรงไม้จริง มีรอยคนเอาพวงมาลัย ดอกไม้ ธูปเทียน มาบูชาใต้โคนไม้ พระภิกษุกวยจึงได้จุดธูปบอกเล่าและอธิษฐานว่า ถ้าจะให้ข้าพเจ้าเอาตำรานี้ไปเก็บรักษาไว้ ขอธูปที่จุดนี้ไว้ไม่ให้หมดดอก แต่ปรากฏว่าธูปได้ไหม้ไม่หมด พระภิกษุกวยจึงได้เสี่ยงสัตย์อธิษฐานขึ้นมาใหม่ว่า ถ้าหากว่าท่านจะให้ตำรานี้ให้ข้าพเจ้า เอาไปเก็บรักษาไว้ ข้าพเจ้าจะนำเอาตำรานี้ไปทำประโยชน์แก่วัดและช่วยเหลือประชาชนเท่านั้น แล้วก็จุดธูปขึ้นเป็นครั้งสุดท้าย ปรากฏว่าธูปได้ไหม้ทั้งสามดอก หลวงพ่อกวยจึงได้กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้าของตำรา และอัญเชิญเอาตำรานั้นมาเก็บไว้ ต่อมามีคนล่ำลือกันว่า มีคนคนหนึ่งได้นำตำราชุดนี้มาเก็บไว้ในบ้าน ได้เกิดเหตุวิบัติ เจ็บไข้ล้มตาย จึงเอาตำราชุดนี้มาทิ้งไว้ดังกล่าว พระภิกษุกวยเมื่อได้ข่าวดังนั้น ก็มาเปิดตำราดู ปรากฏว่าลายลักษณ์อักษรบอกไว้ในตำราว่า ตำรานี้ห้ามเอาไว้ในบ้านใครทั้งสิ้น มิฉะนั้นจะชิบหาย พระภิกษุกวยจึงได้ศึกษาตำรายันต์และคาถาจากตำราเล่มนี้ ปัจจุบันตำราเล่มนี้ยังอยู่ที่วัด หน้าปกเขียนว่า คูแรง ด้วยสีแดง เมื่อหลวงพ่อออกจากวัดหนองแขมแล้ว ได้ไปจำพรรษาที่วัดบางตาหงาย อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ได้มาเรียนวิชากับหลวงพ่อเดิม วัดหนองโพ ได้เรียนวิชาทำแหวนแขน ตะกรุด มีดหมอ และอื่นๆ และได้วิชารักษาโรคกระดูกหักจากหลวงพ่อเคน วัดดงเศรษฐี จังหวัดอุทัยธานี เข้าใจว่าหลวงพ่อคงจะได้เรียนวิชากับหลวงพ่อองค์อื่นๆอีก เพราะในตำรารักษาไข้ยังได้กล่าวถึงครูของท่านองค์หนึ่งคือหลวงพ่อพวง วัดหนองกระโดน กับหลวงพ่อกัน วัดเขาแก้ว ก็เข้าใจว่าชอบพอกัน เพราะหลวงพ่อเคยทำพระพิมพ์ยอดขุนพล แล้วนำเหรียญหลวงพ่อกันกดลงไปด้านหลัง ศิษย์ร่วมรุ่นของหลวงพ่อที่เป็นที่รู้จักกันคือหลวงปู่พิมพา วัดหนองตางู อำเภอพลพิสัย คือครั้งหนึ่งพระโชน วัดหัวเด่น ได้ไปกราบหลวงปู่ หลวงปู่ได้พูดว่า สังขบุรีไม่รู้จักท่านกลวยหรือ พระโซนได้พูดว่าเป็นศิษย์ครับ หลวงปู่หัวเราะชอบใจใหญ่เลย ได้พูดว่าท่านกวยเข้าใจจริง เรียนวิชามาด้วยกัน เขาใจจริง เขาไม่กลัวอะไร จากคำบอกเล่าจากภิกษุแบน และพระหลวงตาตลอดจนศิษย์เก่า ได้พูดตรงกันว่า หลวงพ่อกวย ตอนที่อยู่วัดก็เป็นพระที่มีอาคมเหมือนพระทั่วๆไป แต่เมื่อท่านกลับมาจากเรียนวิชาจากเมืองเหนือ หมายถึงนครสวรรค์ เมื่อท่านกลับมาท่านเก็บตัวพูดน้อย มีจิตมหัศจรรย์ วาจาสิทธิ์ เหนือกว่าพระทั่วไป หลวงพ่อจะไปเรียนวิชาทำทองเล่นแร่แปรธาตุ ในช่วงนี้ไม่ปรากฏหลักฐานว่าหลวงพ่อกลับวัดบ้านแคเมื่อไหร่ แต่ก่อนพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เมื่อหลวงพ่อกลับมาอยู่ที่ วัดบ้านแค หลวงพ่อได้ทำการสักให้ศิษย์ มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ขนาดสักกันทั้งกลางวันกลางคืน ทางเดินสมัยก่อนต้องเดินเท้าเอา ลำบากมาก อย่างดีก็ขี่จักรยาน รถสองแถว มีเข้าวันละหนึ่งคัน ออกหนึ่งคันเท่านั้น มีศิษย์สักมาก ได้จดบัญชีไว้ สี่หมื่นห้าพัน คน แล้วหลวงพ่อก็ไม่จดชื่อศิษย์อีกเลย ไม่ถามแม้แต่ชื่อ ศิษย์สักของหลวงพ่อ หลายคนยิงไม่ออก เป็นเรื่องแปลกมากที่คนธรรมดาจะยิงไม่ออก ต่อมา หลวงพ่อเห็นว่าสมควรแก่เวลา หลวงพ่อได้หยุดสัก หลวงพ่อได้พูดกับศิษย์ว่า ถ้าท่านไม่เลิกสัก หลังคากุฏิท่านสามารถเอาแบงค์ร้อยมามุงหลังคาแทนได้ สมัยนั้นแบงค์ห้าร้อย แบงค์พันยังไม่มี แล้วหลวงพ่อก็ทำแต่เครื่องรางของขลัง เช่น ตะกรุด มีดหมอ แหวนแขน พระพิมพ์ และอีกมากมาย ในสมัยนั้นเมื่อเสือ หมายถึงโจร เดินผ่านวัดหลวงพ่อ ต้องยิงปืนถวายทุกครั้ง ทั้งกลางวันกลางคืน ในวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด หลวงพ่อได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาส เข้าใจว่าหลวงพ่อคงจะกลับวัดบ้านแคมาก่อนหน้านี้หลายปี เพราะจากคำกล่าวเล่าของคนเก่าเล่าไว้ว่า ในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลวงพ่อได้มาอยู่วัดบ้านแคแล้ว ได้นำตะกรุดของครูบาอาจารย์มาแจก เป็นของหลวงพ่อศรี วัดพระปางก็มี เป็นของหลวงพ่อเดิมก็มี เป็นงาก็มี ที่หลวงพ่อทำเองก็มี เพราะมีคนมาขอกันมาก ตลอดจนสมัยนั้นมีเสือเข้ามาปล้นบ้านกันมากมาย บ้านเมืองข้าวยากหมากแพง ผู้คนเดือดร้อน บ้างก็เจ็บป่วย ไม่มีหมอ ไม่มียา พระกวยก็ช่วยจนสุดกำลัง คนก็เรียกกันว่า อาจารย์กวยบ้าง หลวงพ่อกวยบ้าง หลวงพ่อคำเข่งสักให้ศิษย์บ้าง แจกเครื่องรางบ้าง พระบ้าง ตะกรุดบ้าง รักษาโรคบ้าง บ้านเมืองก็เกิดข้าวยากหมากแพง หลวงพ่อจึงตัดสินใจถือธุดงค์วัด ข้อ ฉันอาหารเพียงมื้อเดียวมาตลอด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เรื่อยมา ในวันที่หนึ่งมีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้รับแต่งตั้งเป็นพระกรรมวาจาจารย์ คู่สวด หลวงพ่อไม่ชอบการก่อสร้าง ชอบความเป็นอยู่แบบสมถะ แม้กุฏิของหลวงพ่อก็เป็นไม้ทรงไทยโบราณ แต่การก่อสร้างนั้น หลวงพ่อยกหน้าที่ให้กรรมการวัด แม้การก่อสร้างก็ให้กรรมการวัดและชาวบ้านทำ ยกเว้นส่วนที่ยากจึงจ้างช่างทำ ฉะนั้นทางวัดจึงมีกุฏิแต่กุฏิเก่าๆ ที่สร้างใหม่ก็มีแต่พระอุโบสถ ศาลาทำบุญ กุฏิที่ศิษย์สร้างถวายเท่านั้น วันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูชั้นประทวน และมรณภาพเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อายุ เจ็ดสิบสี่ ปี ห้าสิบสี่ พรรษา ด้วยอาการสงบ ก่อนหน้านี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลวงพ่อได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพญาไท หมอได้วินิจฉัยโรคว่าหลวงพ่อเป็นโรคขาดอาหารมาเป็นเวลา สามสิบ ปี ได้ให้สารอาหารประเภทโปรตีนกับหลวงพ่อเป็นเวลาถึงหนึ่งเดือน ก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย เมื่อกลับวัดหลวงพ่อก็ได้ฉันอาหารเพียงวันละหนึ่งครั้ง เช่นเดิม โดยไม่เปลี่ยนความตั้งใจ หลวงพ่อยังเคร่งครัดในการสร้างและปลุกเสกวัตถุมงคล ดูเหมือนจะหนักกว่าเก่า สุขภาพหลวงพ่อมองดูภายนอกก็แข็งแรง ไม่มีโรคภัยเบียดเบียน ในเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง หลวงพ่อได้วงปฏิทินวันที่ท่านเริ่มเจ็บเอาไว้ด้วยสีน้ำเงิน และวงปฏิทินวันที่ท่านมรณภาพเอาไว้ด้วยตัวหนังสือสีแดง คือวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม และ สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พร้อมทั้งเขียนพระคาถานะโมตาบอด ไว้ให้เป็นคาถาแคล้วคลาดและกำบัง หลวงพ่อเขียนว่า อาตมาภาพพระกรวย นะตันโต นะโมตันติ ตันติ ตันโต นะโมตันตัน จะมรณภาพวันที่ สิบเอ็ด เมษายน เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที พอวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม หลวงพ่อก็ล้มป่วย ไม่มีโรคอะไร เพียงแต่ไม่มีกำลัง ฉันอาหารไม่ได้ ไม่ยอมไปโรงพยาบาล มีอาการไข้แทรก ฉันอาหารแทบไม่ได้เลย ไม่มีรสชาติ บางครั้งทานพ่นข้าวออกจากปาก ไม่ยอมฉัน แล้วหยิบแผ่นตะกรุดขึ้นมา บางครั้งก็จับสายสิญจน์ปลุกเสกวัตถุมงคล กลางคืนก็จับสายสิญจน์ปลุกเสกวัตถุมงคล บางคืนก็สว่าง ร่างกายของท่านปกติก็ผอมมากอยู่แล้ว กลับผอมหนักเข้าไปอีก เมื่อมีศิษย์มาเยี่ยม ศิษย์เห็นท่าน หลายคนร้องไห้ ท่านไม่ชอบ แทบทุกคนจะร้องไห้ ท่านจะดุศิษย์ว่า มึงร้องไห้ทำไม กูไปดี เป็นห่วงแต่พวกมึงนั่นแหละ วันที่สิบเมษากลางคืนมีศิษย์มาเฝ้าท่านเต็มไปหมด ตอนเช้ายิ่งมาก เพราะท่านจะมรณภาพ แต่ท่านก็ไม่มรณภาพ ท่านผอมมาก มีแต่หนังหุ้มกระดูก มีแต่ประกายตา ที่สดใสเท่านั้น จนกระทั่งตกกลางคืน ท่านก็ไม่มรณภาพ ค่อนสว่างวันที่ สิบสอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ทางกรรมการวัดและศิษย์ใกล้ชิดได้ประชุมปรึกษากันว่า สงสัยในกุฏิท่านจะลงอาคมเอาไว้ ตลอดจนตำราอักขระเลขยันต์ ตลอดจนรูปครูบาอาจารย์ คงจะไม่มีใครกล้ามารับท่านแน่ อยากเห็นท่านไปดี จึงปรึกษากัน นำท่านออกมาที่หอสวดมนต์ เพื่อเตรียมที่เสร็จเรียบร้อย อุ้มท่านมาจำวัดที่เตียง ที่หอสวดมนต์ ท่านลืมตาขึ้นเป็นการสั่งลาครั้งสุดท้าย แล้วหลับตาพนมมือ เกิดอัศจรรย์ ระฆังใบใหญ่ที่หอสวดมนต์ได้ขาดตกลงมา ดังแงวแงวแงว ดังยาวนาน ศิษย์ที่อยู่ศาลาเข้าใจว่าท่านมรณภาพแล้ว จึงได้ตีระฆัง คือคาดว่ามีคนตีระฆัง เมื่อจับเวลาดู เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที จับชีพจรท่านดู ปรากฏว่าท่านมรณภาพแล้ว ตรงกับวันที่ สิบสอง เมษายน ซึ่งวันที่ สิบสาม เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่ของคนไทยโบราณ ศิษย์มากันเต็มไปหมด มืดฟ้ามัวดิน ทางวัดได้จัดสวดอภิธรรม หนึ่งร้อยวัน กลางคืนได้นำเทปที่ท่านเทศน์นำมาเปิดให้ศิษย์ฟัง ไอ้แจ็ค หมาของท่านร้องโหยหวน มันวิ่งไปทั่ว มันไม่รู้ว่าหลวงพ่ออยู่ที่ไหน ปัจจุบันในวันที่ สิบสอง เมษายนของทุกปี เป็นวันทำบุญประจำปีเพื่ออุทิศและระลึกถึงหลวงพ่อ ได้จดจำวันนี้ จะอยู่ใกล้หรือไกล ในวันที่ สิบสอง เมษายนของทุกปี ควรทำบุญใส่บาตร หรือมากราบหลวงพ่อที่วัด หรือนำผ้าป่ามาทอด เพื่อระลึกถึงหลวงพ่อ ขอจงปฏิบัติให้ได้ทุกปี ท่านจะมีแต่ความสุขความเจริญ ชีวิตจะไม่ตกต่ำเหมือนกับคำพรของหลวงพ่อที่เคยให้ไว้ ขอลูกศิษย์ทั้งหลาย จงอย่าอด อย่าอยาก อย่ายาก อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าเขา และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของหลวงพ่อกวย ชุตินฺธโร เกจิอาจารย์ของจังหวัดชัยนาท ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ และคลิปหน้าเรามาดูกันว่า เราจะหยิบยกเรื่องราวของเกจิอาจารย์เมืองไทยท่านใดมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ